สวัสดีครับ ผมก็เห็นมีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวข้องกับงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่น ที่บอกว่าหลังจากฉีดวัคซีน mRNA แล้วเนี่ยมันเจอว่ามีอัตราการตายจากโรคมะเร็งสูงมากขึ้นนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอางานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยมาอ่านให้ทุกๆคนฟังกันเลยนะครับว่ามันจะสามารถสรุปได้แบบนั้นจริงหรือไม่นะครับวัคซีน mRNA โควิดมันจะเกี่ยวข้องกับการตายจากโรคมะเร็งจริงหรือเปล่านะครับ เราลองไปพบกันใน งานวิจัยชิ้นนี้เลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์งานวิจัยนี้ให้เพื่อทุกคนสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ อันนี้ งานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็ นี่เลยทำโดยคนญี่ปุ่นนะฮะ ชื่อว่า Increased Age Adjusted Cancer Mortality After the Third mRNA Lipid Nanoparticle Vaccine Dose During the COVID-19 Pandemic in Japan โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมได้ไฮไลท์ข้อความสำคัญของแต่ละอันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาบอกว่า หลังจากที่มีการ วิเคราะห์แล้วเนี่ย เจอว่าอัตราการตายนะครับ excess mortality ก็คือเขามีการทำนายว่ามีอัตราการตายเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่แล้ว ในกรณีที่มีโควิดระบาด หรือว่ามีการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยมีอัตราการตายสูงกว่าที่เขาทำนายไว้แค่ไหนนะครับเขาบอกว่าปี 2020 เนี่ย ไม่มีอัตราการตายที่มากกว่าที่คาดหวังไว้นะครับ แต่เจอว่า some excess cancer mortality were observed in 2021 คือในปี 2021 เนี่ยเจอว่ามีอัตราการตายจากโรคมะเร็งสูงกว่าที่คาดการไว้นะครับ แล้ว ก็ให้เหตุผลว่าเอ๊ะมันมีความเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนครั้งแรกกับครั้งที่ 2 หรือครั้งถัดๆไปหรือไม่นะครับ และเจออย่างหนึ่งคือ excess mortality were observed for all cancer and some specific type of cancer ก็คือมี มะเร็งบางชนิดที่เจอว่ามีอัตราการตายมากขึ้นในปี 2022 นะครับ แล้วเขาก็พยายามนะครับงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยพยายามที่จะดูว่ามันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้มีการตายจากมะเร็งมากขึ้นกว่าปกตินะครับ นี่คือสิ่งที่เขาสรุปจาก อันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในตัวเนื้องานวิจัยกันนะครับ โอเค บอกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเจอโควิด -19 ครั้งแรกนะครับเดือน มกราปี 2020 นะฮะ แล้วปี 2021 เดือน กุมภาพันธ์เป็นช่วงที่เริ่มมีการฉีดวัคซีน mRNA ให้กับคนญี่ปุ่น ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องรู้ด้วยว่ามันเริ่มอะไรยังไงเมื่อไหร่นะฮะ ตรงนี้ถ้าใครมีเวลาผมแนะนำว่าลองไปอ่านด้วยตัวเองนะครับ แต่ผมจะเลือกอ่านเฉพาะบางตอนที่ผมเห็นว่ามันมีความสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ เขาบอกว่าในของญี่ปุ่นเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งก็คือระบบจัดเก็บสถิติของประเทศเขาเนี่ยดีมากๆนะครับ มันก็เลยทำให้เรามีข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้าเราจะวิเคราะห์อะไรนะฮะซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่ดีของประเทศเขานะฮะ บอกว่าคนที่ได้รับการตรวจว่าเป็นโควิด -19 เนี่ย นะครับเขาก็เอาข้อมูลมาจาก Ministry of Health Labor and Welfare website นะครับก็คือทุกอย่างมีแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้นะฮะซึ่งตรงนี้สำคัญมากถ้าแหล่งอ้างอิงเชื่อถือไม่ได้เราไม่ต้องอ่านต่อแล้วครับมันจะช่วยเราไม่ได้นะฮะ ทีนี้เขาก็มี vaccination rate ก็คือการอัตราการฉีดวัคซีนนะครับก็เอามาจากเว็บไซต์นี้นะฮะอันนี้เชื่อถือได้ตรงนี้ดีละผ่านข้อแรกนะครับ ต่อมาเขาจะดูเรื่องของอัตราการตายนะครับจากสาเหตุทุกๆอย่างแล้วก็อัตราการตายจากมะเร็งโดยเฉพาะนะครับเพราะว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นโรคที่ทุกคนก็กลัวถูกไหมครับเราก็จะมาดู ผมก็จะไฮไลท์ไว้อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้นี่ คือก่อนที่เราจะบอกว่ามันมีอัตราการตายมากขึ้นกว่าสิ่งที่คาดการไว้เราต้องรู้ว่าเราคาดการมาจากอะไรก่อนนะครับแล้วในนี้ก็คือเขาคาดการจากอัตราการตายในช่วงปี 2010 ถึง 2019 นะครับก็คือก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิดนั่นเองนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เอาผลการคาดการณ์เนี่ยมาดูเทียบกับหลังจากโควิดมันระบาดไปแล้วหรือหลังจากการฉีดวัคซีนไปแล้วว่ามันมีความแตกต่างไปอย่างไรบ้างจาก สิ่งที่เขาทำนายไว้นะครับซึ่งอันนี้ก็โอเคดีมันเป็นวิธีที่ปกติเราใช้กันทางสถิตินะฮะ นี้ก็เป็นสูตรคำนวณเราก็จะข้ามไปผมก็จะชี้ให้เห็นตรงสิ่งที่มันสำคัญแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตารางอันแรกของเขานะครับตัวมันจะเล็กนิดนึงเดี๋ยวผมขยายให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้คือ all cause of death ก็คือ สาเหตุการตายทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโควิดอุบัติเหตุ โรคหัวใจโรคมะเร็งทุกอย่างเนี่ยรวมกันหมดเลยนะครับแล้วไม่ได้แยกอะไรออกไปสักอย่างนะคือในนี้รวมโควิดรวมโรคหัวใจรวมโรคมะเร็งรวมโรคปอดโรค ติดเชื้อในกระแสเลือดหรือโรคอะไรทั้งหมดเนี่ยเขาพบว่า หลังจากที่มีโควิดระบาดแล้วเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ อันที่ มีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายดอกจันเนี่ยแปลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือเขาพบว่าอัตราการตายทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในปี 2020 21 และ 22 อย่างมีนัยสำคัญนะฮะ แล้วทีนี้ถ้ามันเป็นเฉพาะมะเร็งล่ะนะครับนี่มะเร็งละ มะเร็งนะครับ cancer ผมทำตัวไว้ให้แล้วนะครับ เจอว่า ปี 2021 กับปี 2022 เพิ่มขึ้นจริง นะฮะ ส่วนอันที่มะเร็งที่มีนัยสำคัญในการเพิ่มขึ้นชัดเจนคืออัตราการตายเพิ่มขึ้นนะครับคือมะเร็งตับอ่อน นะฮะ มะเร็งต่อมลูกหมากลิวคีเมียนะครับมะเร็งของริมฝีปากช่องปากแล้วก็คอหอยนะครับกับมะเร็งรังไข่พวกนี้คือเพิ่มขึ้นแต่มะเร็งที่เหลือไม่มีการเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลนะฮะที่เขาเป็นข้อมูลดิบที่เราเจอมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองไปดู มาถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนคงจะต้องทราบอย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เขากำลังพูดถึงนี่คือการใช้สถิติแบบบรรยายหรือ descriptive analysis นะครับคือพูดตามเนื้อความนะครับไม่ได้มีการเปรียบเทียบอะไรแต่อย่างใดไม่มีการควบคุมในกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลองคือเขาไม่ได้แยกว่าคนไหนฉีดวัคซีนคนไหนไม่ฉีดวัคซีนและคนไหนที่มันเป็นมะเร็งคนไหนไม่เป็นมะเร็งว่าคนนั้นฉีดวัคซีนหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนอันนี้เขาไม่ได้แยกกันนะครับตรงนี้ต้องทราบอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วกราฟอันนี้เนี่ย เป็นกราฟที่เขาเอามาใช้ก็คือบอกเนี่ยเห็นไหมโควิด -19 มันระบาดตอนนี้ปุ๊บนะ2019 มันมาปุ๊บใช่ไหมครับเข้าญี่ปุ่นประมาณต้นปี 2020 นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอัตราการตายนะครับนี่อันนี้อัตราการตายจากโรคทั้งหมดตอนแรกมันลดลงถูกไหมครับแล้วพอมาถึงตรงนี้จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เขาก็สงสัยมันมาจากอะไรนะฮะ แล้วเขาก็พยายามที่จะดูซิว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนไหม โดยตรงนี้ครับไอ้ด้านบนที่สีแดงๆเนี่ยคืออัตราการตายที่มันเพิ่มขึ้นกว่าที่คาดการไว้นะครับแล้ว ไอ้เส้นพวกนี้นะฮะเส้นเป็นภูเขาพวกนี้คือ เมื่อมีการระดมฉีดวัคซีนนะครับแล้วเขาก็พยายามจะดูว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับช่วงที่มีการฉีดวัคซีนไหมเราดูว่าไอ้ช่วงที่ฉีดวัคซีนนี่อัตราการตายมันก็ดูเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็ดูสูงขึ้นตรงนี้ก็ดูสูงขึ้นตรงนี้ก็ดูสูงขึ้น แต่ถามว่าเป็นจากวัคซีนได้อย่างเดียวหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ครับนะไม่ใช่ยังไง ดูไอ้สีม่วงๆนี่ครับไอ้สีม่วงๆผมไปหามาให้คุณแล้วครับมันคือช่วงที่โควิดระบาดหนักที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะถามว่าผมไปหามาจากไหนผมจะให้ดูตรงนี้ นี่ นะครับ อันนี้ นี่เป็นเว็บไซต์ ourworldindata.org สามารถไปหาได้ทุกคนนะครับนี่เป็นเคสโควิดระบาดที่ญี่ปุ่นนะครับเราจะเห็นพีคต่างๆเนี่ยที่มันสูงๆตรงนี้นะครับก็อย่างเช่นมีตอนแรกมีเดือน กุมภา2021นะครับมีเดือนกันยาปี 2021กุมภากับมีนาปี 2022 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็หาไอ้ตัวพีคพวกนี้ที่มันระบาดหนักที่สุดเนี่ยแล้วก็เอาไปเทียบ ในนี้ให้ดูนะครับผมวงไว้เป็นสีม่วงๆนี่ไงกุมภานะครับนี่เป็น เดือนกันยาอย่างเงี้ยไอ้ตรงวงๆเนี่ยคือเป็นช่วงที่โควิดระบาด ซึ่งถ้าเราดูแบบนี้ มันก็ไปซ้อนกันกับการที่มีอัตราการตาย สูงขึ้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าโควิดก็ได้นะ ใช่ไหมครับมันไม่สามารถบอกได้จากกราฟนี้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับวัคซีนด้วยเพราะว่าทั้งคู่มันสามารถเป็นไปได้หมดถูกไหมฮะ แล้วงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้แยกว่ามีคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเกิดมะเร็งหรือเป็นมะเร็งอยู่แล้วแล้วมันตายมากขึ้นหรือเปล่าแล้วคนที่ไม่ฉีดวัคซีนล่ะมันเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้แยกนะครับคือเขาเอาเฉพาะ รวมๆมาในการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ต้องระวัง descriptive analysis เนี่ยเราไม่มีกลุ่มควบคุมแล้วก็ไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค นี้เราผ่านตรงนี้ไปก่อนนะทีนี้มาถึง ส่วนที่เขาบอกว่า age specific mortality for all cancer อันนี้เป็นเรื่องของการตายที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเจอว่านี่เขาก็ดูตรงนี้เลย Ministry of Public Health Labor Welfare ของญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่า วัคซีนเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็น mRNA วัคซีนนะครับ ซึ่งก็มี Pfizer คือตัวนี้ 78% แล้วก็ Moderna อีก 21% นะครับ ญี่ปุ่นใช้ mRNA วัคซีนเกือบทั้งหมดนะฮะ ตรงนี้ทำให้ข้อมูลมันค่อนข้างที่ชัดเจน ถ้าเจอวิเคราะห์อะไรออกมาได้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับตัววัคซีนชนิดนี้ชนิดเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนชนิดอื่นนะครับ เราก็ข้ามไปดูตรงนี้ อันนี้คือ all cause mortality หมายความว่าอัตราการตายที่เกิดจากโรคทุกอย่างเลยนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะมะเร็ง รวมโควิดด้วยนะครับ รวมมะเร็ง รวมโรคหัวใจ รวมโรคติดเชื้อในกระแสเลือด รวมทุกอย่างด้วย เราเจออะไรที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ อัตราการตายเนี่ยมันอยู่ในช่วงนี้ครับ อายุ 75 ถึง 84 เนี่ยตายเยอะกว่าเขาเพื่อน นี่ช่วงนี้นะตายเยอะกว่าเขาเพื่อนช่วงอื่นๆ ก็ไม่ค่อยตายอะไรนะครับ ช่วงนี้ถามว่ามันมีอะไรเด่น คนอายุเยอะเนี่ยจะมีการเสียชีวิตได้มากกว่าคนอายุน้อย ด้วยถ้าเขาป่วยเป็นอะไรสักอย่าง เช่น ถ้าเขาป่วยเป็นโควิด เรารู้อยู่แล้วว่าคนสูงอายุจะเสียชีวิตง่ายกว่า คนที่เป็นมะเร็งที่สูงอายุมักจะเสียชีวิตง่ายกว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าคนสูงอายุเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือดอัตราการตายก็จะสูงกว่าคนอายุน้อยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ไม่ได้แปลกอะไร แต่ที่มันเพิ่มขึ้นกว่าที่คาดการไว้เนี่ย เราไปสรุปว่าเป็นจากวัคซีนอย่างเดียวได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะว่ามันมีเหตุผลอื่นที่ทำให้เขาเสียชีวิตได้เหมือนกันนะฮะ งานชิ้นนี้ไม่สามารถสรุปแบบนั้นได้นะตอนนี้นะครับ เราจะไปดูว่ามันจะสามารถสรุปแบบนั้นได้เมื่อไหร่กันแน่เนี่ยเราค่อยๆตามกันไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็นตารางที่บอกว่ามีการฉีดวัคซีนมากน้อยแค่ไหนในแต่ละช่วงอายุนะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยช่วงอายุเยอะๆเนี่ย นะครับเข็มแรกเข็ม2ฉีดกัน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยนะครับ เข็ม 3 ก็ 80 กว่า 90%ทั้งนั้นเลย คนอายุน้อยเนี่ยไม่ค่อยได้ฉีดใช่ไหมครับ5-10 ปีฉีด 16 เอง 18%เองนะครับ แล้ว ตามอายุเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเวลาอายุเยอะขึ้นการฉีดวัคซีนก็เพิ่มขึ้นก็เป็นปกติ เพราะว่าเรารู้ว่าคนอายุเยอะเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโควิดรุนแรง ดังนั้นเราก็จะมีการฉีดวัคซีนให้กับคนเหล่านี้มากเป็นพิเศษถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูตามชนิดของ มะเร็งบ้างนะครับ ว่าเขาเจออะไรนะครับ อันนี้ นี่ บอกว่ามันมีมะเร็งอยู่ 4 ชนิดที่มีอัตราการตายสูงมากในญี่ปุ่นก็คือมะเร็งปอดนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะอาหารแล้วก็มะเร็งตับเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอัตราการตายสูงที่สุดในญี่ปุ่นแต่เขาพบว่า หลังจากที่มันมีโควิดกับมีวัคซีนฉีดให้แล้วเนี่ยไม่ได้มีการตายที่แตกต่างไปจากเดิม ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะ แต่ว่ามันก็มีอันที่แตกต่างเหมือนกันอันนี้คือมีให้ไม่แตกต่างนี่คือเอากราฟมาให้ดูนะครับเขามีการวิเคราะห์ทางสถิติก็เพราะว่าไอ้สี่อย่างเนี้ยไม่ต่างไปจากเดิมนะครับแต่ไอ้ที่ต่างไปจากเดิมเนี่ยคืออันนี้ นี่ พบว่า ovarian cancer นะครับคือมะเร็งรังไข่ไอ้มันสูงขึ้นนะครับลิวคีเมียตรงนี้มันมีสูงขึ้นนะฮะ นี่ต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากนี่กลางๆไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ มะเร็งของริมฝีปากช่องปากแล้วก็คอหอยมันก็สูงขึ้นนะฮะ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือตัวนี้ มะเร็งของตับอ่อนมันก็ดูสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่เวลาทุกคนมาดูตรงนี้นะครับซึ่งเขาพยายามที่จะให้เราเห็นถึงว่ามีการฉีดวัคซีนเมื่อไหร่ก็คือตรงนี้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  ทุกๆครั้งที่มีการฉีดวัคซีนมันจะดูเหมือนมีตรงนี้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับนี่คืออัตราการตายที่มันมากกว่าที่เราคาดหวังไว้อย่างไรก็ตามถ้าเราย้อนกลับไปดูกราฟเมื่อตะกี้ที่ผมโชว์ตอนแรกเนี่ยมันเป็นช่วงเดียวกันกับการที่มีโควิดระบาดรุนแรงในตอนนั้นนะครับดังนั้น กราฟนี้เนี่ยจะไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันเกี่ยวอะไรกับวัคซีนเพราะว่ามันก็อาจจะเกี่ยวกับการที่โควิดระบาดหนักก็ได้เพราะว่าตัวโควิดถ้าคนไหนที่มีโรคมะเร็งอยู่แล้วแล้วเป็นโควิดคนนั้นจะมีอัตราการตายสูงกว่าคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งอันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับไม่ได้แปลกใจอะไรนะ และจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถหาได้ที่สรุปได้เลยว่ามันเกี่ยวอะไรกับวัคซีนแบบชัดเจนหรือเปล่านะครับ นี่คือมะเร็งเต้านมเราผ่านไป ทีนี้มาดูว่าเขามีการ อธิบายอะไรไว้บ้างตรงนี้ discussion เมื่อกี้เราดูผลที่ผ่านมาทั้งหมดจบละ มีอะไรไหมฮะผลบอกว่า หลังจากที่มีโควิดเข้ามากับมีวัคซีนเข้ามาอัตราการตายโดยรวมเพิ่มขึ้นอัตราการตายจากมะเร็งบางอย่างมันเพิ่มขึ้น งานวิจัยชิ้นนี้จริงๆบอกได้แค่นี้นะครับบอกอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว นะครับ นะฮะมันบอกได้แค่นี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วเขาจะวิเคราะห์อะไรกันบ้างนะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะบอกว่าโอเค ในปี 2020 อัตราการตายจากมะเร็งโดยทั่วไปไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะแต่พอปีอื่นๆเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับ นะช่วงอายุเยอะๆเนี่ยก็มีอัตราการตายสูงกว่าปกตินะครับ เขาก็มีการเล่าถึงโควิดที่ประเทศอื่นๆ เช่น หลังจากมี first wave ก็คือมีการระบาดของโควิดครั้งแรกที่เบลเยียมนะฮะก็บอกว่าอัตราการตายจากมะเร็งมันเพิ่มขึ้นนะครับที่มาดูไรของอินเดียนะครับหลังจากที่มีโควิดเข้ามาโอเคมะเร็งคนที่เป็นมะเร็งก็ตายเพิ่มขึ้น นะครับที่บราซิลโอเคก็เหมือนกันแล้วบราซิลเนี่ยเจอว่าหลังจากโควิดระบาดปุ๊บนะครับนี่เจออะไร เราไม่ค่อยตรวจ biopsy ไม่ค่อยส่องกล้องไม่ค่อยทำแมมโมแกรมคือสรุปแล้วไม่มีการตรวจคัดกรองมะเร็งนั่นเองไอ้ประโยคนี้มันเหมือนเป็นประโยคฆ่าตัวเองชัดๆเลยเพราะว่าอะไรมันบอกว่าอ้าวก็พอโควิดเข้ามาระบาดตามประเทศต่างๆแล้วเนี่ย มันเจอว่าคนไข้เป็นมะเร็งตายมากขึ้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีน ถูกไหม อันนี้เขาบอกเองนะเขาเขียนเองในนี้เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบอกว่าแล้วถ้าโควิดมันระบาดปุ๊บ การตรวจคัดกรองมะเร็งเนี่ยมันลดลง อย่างมากเลยเนี่ยอย่างบราซิลเนี่ยลดลง เยอะแยะไปหมดนะครับ29 57 55% ลดลงเต็มไปหมดเลย แปลว่าอะไรล่ะถ้าเราไม่ตรวจคัดกรองคุณจะเจอมะเร็งระยะแรกไหม ก็ไม่เจอคุณจะเจอมะเร็งระยะไหน มะเร็งระยะหลังๆที่มันมีอาการมากแล้วมากแล้วอัตราการตายก็สูงกว่าเราเจอระยะแรกไงครับถูกไหมดังนั้นอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะใช้อธิบายได้ว่าทำไมอัตราการตายจากมะเร็งบางชนิดเนี่ยมันสูงขึ้นหลังจากโควิดระบาดก็เพราะว่าเราไม่ตรวจคัดกรองมันนี่ไงครับนะ แล้วที่ญี่ปุ่นมีอะไรบ้างล่ะนี่เราบอกว่าเอ้ยเขาก็ยกตัวอย่างประเทศอื่นแล้วญี่ปุ่นเขาก็ยกตัวอย่างด้วยนี่ญี่ปุ่นนะครับบอกว่า screening ก็คือการตรวจคัดกรองของมะเร็งกระเพาะปอดนะลำไส้ใหญ่เต้านม มดลูกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ขอลบทิ้งนิดนึงจะได้เห็นตัวนี้หน่อยนี่ บอกว่าลดลง 24% ก็แปลว่าญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้คัดกรองในช่วงนี้คัดกรองลดลง นะครับ และหลังจากนั้นก็ค่อยๆเริ่มกลับมาเป็นปกติการไม่คัดกรองเนี่ยทำให้คุณพลาดมะเร็งระยะแรกไปเยอะนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เจอว่าอันนี้อีกครับ surgery การผ่าตัดมะเร็งกระเพาะและลำไส้ลดลง 6.2% ในปี 2020 และ 5.1% ใน 2021 คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตรวจเจอเราจะไปผ่าทำไมนะครับถ้าเราไม่ตรวจมันมีมะเร็งซ่อนอยู่และเราไม่ได้ผ่า ก็ไม่แปลกอะไรนี่ครับถ้าเราไม่เจอเราจะผ่าทำไมใช่ไหมฮะแล้วพอไม่ผ่าเกิดอะไรขึ้นเราตรวจว่าอ๋ออัตราการผ่าตัดลดลงแต่จริงๆที่เราไม่ได้ผ่าตัดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่มีเคสนะครับมันคือมีเคสแต่เราไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นมะเร็ง แล้วพอเราไม่รู้เรามาเจอตอนหลังมันผ่าไม่ได้แล้วครับถูกไหมถ้ามันกระจายไปแล้วมันผ่าไม่ได้มันก็จะเสียชีวิตเพิ่มขึ้นไงครับนะดังนั้นในประโยคตรงนี้ในพารากราฟตรงนี้มันเป็นการบอกได้เลยว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงโควิดระบาดเราลดการคัดกรองเราลดการผ่าตัดมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้มะเร็งเราเจอได้เยอะขึ้นแล้วอัตราการตายก็สูงขึ้นได้เป็นปกติจากแค่การอธิบายแค่นี้เองนะครับ ปีหลังๆเราก็เจอนะครับว่าโอเคปี 2021 กับ 2022 นะฮะมีอัตราการตายจากมะเร็งที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในช่วงคนอายุเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ 75 ถึง 80 กว่าปีนะครับก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งที่ เป็นเยอะแล้วก็เสียชีวิตได้แล้วนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ นี่ตรงนี้เป็นสำคัญมากๆเลยนะฮะ แล้วนี่เลยผมอยากจะชี้ให้ดูตรงนี้ซึ่งผมทำเครื่องหมายดาวไว้ให้เลย มันเป็นการ เปรียบเทียบอะไรคือถ้าเราต้องการจะบอกว่าวัคซีนเนี่ยมันทำให้คนไข้ที่เป็นมะเร็งตายมากขึ้นเราต้องมีการแยกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ฉีดวัคซีนและอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนแล้วดูซิว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีอัตราการตายจากโรคมะเร็งแตกต่างกันไหม นะครับงานวิจัยนี้ได้ทำหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ได้ทำครับ พอไม่ได้ทำมันก็สรุปอะไรไม่ได้ครับมันสรุปได้แค่ว่าเจอว่ามีอัตราการตายโดยรวมเพิ่มขึ้นอัตราการตายจากมะเร็งบางชนิดเพิ่มขึ้นได้แค่นั้นเลยครับนะฮะ นี่ผมเขียนเลย no conclusion can be made about the vaccine and cancer mortality rate คือไม่สามารถบอกอะไรได้เกี่ยวข้องกับวัคซีนว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกับการตายจากมะเร็ง หรือเปล่า นะครับเพราะว่าไม่มี2กลุ่มมาเปรียบเทียบกันอย่างนี้ครับถูกไหมอันนี้คือ ให้แฟร์ที่สุดเลยมันต้องมีการเปรียบเทียบถ้าไม่มีการเปรียบเทียบเราก็สรุปไม่ได้ครับนะ แล้วตรงนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากไอ้เครื่องหมายที่ลงตรงนี้เป็นต้นไปเขาก็พยายามจะหาทางมาอธิบายว่าไอ้วัคซีนพวกนี้เนี่ยนะครับมันทำให้มีอัตราการตายได้อย่างไรคือเขาพูดอะไรเขาบอกว่าเขาพยายามนี่ผมเขียนเลย They're trying to explain how the vaccine can explain the result meaning คือหมายความว่างานวิจัยตัวเนี้ยเขาพยายามจะเขียนเลยว่า เขาอนุโลมอนุมานไปว่าวัคซีนโควิดเนี่ยทำให้มะเร็งมันตายมากขึ้นทำให้คนที่เป็นมะเร็งตายมากขึ้นนะฮะ แล้วเขาก็ดันไปพยายามอธิบายว่าทำไมวัคซีนถึงทำให้เป็นแบบนั้นนะครับ นี่ แต่ผมจะบอกว่างานวิจัยตัวเนี้ยไม่สามารถ cannot be used to conclude vaccine is the cause of increased cancer mortality คือ มันไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบดังนั้นไม่สามารถบอกได้ว่าวัคซีนเกี่ยวอะไรเลย ข้อที่2นะครับ they don't even consider other explanation for cancer mortality ก็คือโอเคอัตราการตายจากมะเร็งสูงขึ้นแต่มันไม่สนใจเลยว่ามันมีเหตุผลอื่นที่นอกเหนือจากวัคซีน เพราะว่าอย่างข้อแรกเมื่อกี้นะครับ มันอัตราการตายสูงขึ้นมันไปตรงกับอะไร เวฟของโควิดที่ระบาดคือระลอกคลื่นของโควิดที่ระบาดเหมือนกันครับ ก็เกิดจากโควิดได้เหมือนกันถูกไหมฮะ ไม่แปลกอะไร ไม่แปลกอะไรเลยนะครับแล้วบอกอัตราการตายโดยรวมสูงขึ้น เพราะว่าวัคซีนก็เปล่าเลยตอนนั้นโควิดก็ระบาดเยอะเราก็เห็นจากตัวเลขเมื่อตะกี้นี้ถูกไหมครับ ดังนั้นอันนี้ผมมองว่า เขาสรุปค่อนข้างเกินจริงไปหน่อยนะครับแล้วคนที่อ่านงานวิจัยตัวเนี้ย ถ้าเป็นคนที่อ่านงานวิจัยเป็นจริงๆนะเขาจะรู้เลยว่าไม่สามารถสรุปได้ว่าวัคซีนมันเกี่ยวอะไรเลยงานวิจัยชิ้นนี้เป็น สถิติแบบบรรยายหรือ descriptive analysis ก็คือพูดตรงๆว่ามันมีอัตราอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่มันไม่สามารถสรุปได้ว่าอัตราเนี้ยมันเกี่ยวกับวัคซีนหรือมันเกี่ยวกับโควิดหรือมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ ถูกไหมฮะ นี่ไม่มีอคติเลยนะเราแปลตรงๆตามนี้เลยนะครับถ้าใครแปลได้ต่างจากนี้ไปเนี่ยผมว่ามันแปลกละนะครับแล้วทีนี้คุณมาลองดูตรงนี้นี่เขาพยายามจะไล่ยาวเลยว่าไอ้วัคซีนเนี่ยมันไปทำให้คนเป็นมะเร็งเนี่ยมันเสียชีวิตได้ยังไงเขาจะเขียนแบบมหาศาลมากมายตรงนี้เต็มไปหมดนะครับ ผมก็ไม่อ่านเลยครับเพราะว่า อะไรรู้ไหม เพราะว่า งานวิจัยชิ้นนี้มันไม่ได้สามารถสรุปอะไรได้เลยว่าเกี่ยวอะไรกับวัคซีนไม่เกี่ยวเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ตัวเขาเองยังบอกว่านี่ limitation คือข้อจำกัดของงานวิจัยชิ้นนี้คือ descriptive analysis แปลว่าไม่สามารถสรุปอะไรได้เขาก็บอกว่านี่ has not been clinically validated คือยังไม่ได้มีการทดลองให้มันจะแจ้งไปว่ามันเกี่ยวอะไรกับวัคซีนครับไม่เกี่ยวอะไรเลย และ เนื่องจากผมหมั่นไส้งานวิจัยชิ้นนี้แล้วก็มีคนเอางานวิจัยชิ้นนี้ไปอ้างโดยที่คนอ้างเนี่ยผมไม่รู้เขาอ่านงานวิจัยหรือเปล่านะถ้าอ่านแล้วยังสรุปแบบนี้เนี่ยแสดงว่า มี2อย่างอย่างแรกมีอคติเข้าข้างตัวเองอย่างที่2อ่านงานวิจัยไม่เป็น แค่นี้เลยครับไม่มีอย่างอื่นมีแค่นี้เลยมันอ่านง่ายมากไม่ได้มีอะไรยากเลยงานนี้ให้เด็กอ่านก็ยังอ่านออกนะผมจะให้คุณดูอะไรอย่างหนึ่ง นะ และเดี๋ยวคุณไปลองหาข้อมูลเพิ่มได้เองผมให้คุณดู reference อันที่26นี้ reference อันที่26ผมไปหามาให้แล้วนะครับว่าพวกนี้คือใครบ้างนะครับ เขาเขียนเรื่อง innate immune suppression by SARS-CoV-2 mRNA vaccination ซึ่งผมก็เอาลิงก์ไว้อีกเหมือนกันนะครับนี่ ลิงก์อันนี้ นะครับ เราจะเห็นว่าอะไรครับ คนชื่อ Stephanie Seneff เนี่ย เขียนงานวิจัยชิ้นนี้เขียนว่า innate immune suppression by SARS-CoV-2 mRNA vaccination the role of G quadruplex exosome and microRNA เขียนเรื่องลึกมากเลยนะครับแต่ดูคนแรกเป็นใครครับ Stephanie Seneff เนี่ยเป็น Computer Science and Artificial Intelligence Lab ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ อันนี้เลยนะ ไม่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้เลย ไม่มีเลยนะครับแล้วจะเขียนลึกๆๆแบบนี้ได้ยังไงนะครับถ้าคนเขียนชื่อแรกเนี่ย ขึ้นเป็นชื่อแรกบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็คนอื่นเขาอาจจะเชี่ยวชาญคนนี้อาจจะช่วยเรื่องข้อมูลอะไรพวกนี้หรือเปล่าเปล่าครับคนเขียนคนแรกหรือชื่อแรกของงานวิจัยจะเป็นคนที่รู้งานวิจัยชิ้นนั้นดีที่สุด มันแปลว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้ทำงาน Computer Science มันจะไม่มีความเชี่ยวชาญด้าน DNA RNA โควิดอะไรพวกนี้ได้ยังไง น่าสงสัยละ และคนที่2ครับ Greg Nye เกรกนายคนนี้คุณลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับเกรกนายคนนี้เขาเป็น naturopathic oncologist คุณรู้จักคำว่า naturopathic ไหม พวกใช้การรักษาแบบธรรมชาติอะ ธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำบัดอะไรก็ได้นะครับและเขาทำอะไรอีกรู้ไหม เขาขายวิดีโอ ที่มาใช้ในการ เป็นงานอะไรสักอย่างของเขาที่เขาพยายามโปรโมทอะว่ามันใช้ในการรักษามะเร็งได้แต่มันไม่ใช่ยาไม่ใช่อะไรเลยนะ เอาวิดีโอแล้วประมาณ320เหรียญหรือ300กว่าเหรียญอะ คือแพงมากอะเป็นหมื่นอะนะครับ อันนี้ผมให้คุณไปหาข้อมูลต่อเองแล้วกันนะผมไปหามาแล้วเพราะผมสงสัยงานวิจัยชิ้นนี้ผมเปิดมาปุ๊บ โอ้ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วแหละนะครับเพราะว่ามันมีอย่างอื่นที่มัน ดูน่าสงสัยเหลือเกินนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอย่างอื่นด้วยนะฮะนี่แล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง25ครับคนเดิมเขียนเลย นี่2งาน25 26เนี่ยคนเดียวกันนะครับ เขียนเรื่องลึกๆเหมือนกันแต่ว่า ไม่ได้เป็นความเชี่ยวชาญของตัวเองเลยแม้แต่น้อยนะครับโอเคผมก็เข้าใจแหละว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะแต่ว่าในฐานะ ที่เกี่ยวข้องกับงานทางการแพทย์เนี่ยคนที่เขียนคนแรกจะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญสูงที่สุดนะครับถ้ามันไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ไม่รู้จะเอามาทำไมเหมือนกันแล้วถ้าเกิดคุณไปดูงานวิจัยทุกๆอย่างที่เอามาทั้งหมดเนี่ยนะครับหลายงานมาจากกลุ่มต่อต้านวัคซีนล้วนๆแล้วแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดคุณไปขุดดูแต่ละคนเนี่ยคุณก็จะเจออะไรแบบที่ผมเจอแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดผมแค่ยกตัวอย่างให้คุณดูแค่25กับ26แต่คุณลองไปหา reference ตัวอื่นแล้วคุณขุดลงไปดูแล้วคุณก็จะได้คำตอบนะครับดังนั้น ผมจะบอกว่างานวิจัยชิ้นนี้จากญี่ปุ่นนะฮะ ไม่สามารถสรุปได้ว่าวัคซีนมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยกับอัตราการตายจากมะเร็งที่มันเพิ่มขึ้นครับ นะมันเป็นงานสถิติแบบ descriptive analysis ไม่สามารถบอก causality ได้ไม่สามารถบอกว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งได้เนื่องจากว่ามันไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบแล้วถ้าจะสรุปได้แบบนั้นคุณต้องมีการเปรียบเทียบ2กลุ่มกลุ่มหนึ่งฉีดวัคซีนกลุ่มหนึ่งไม่ฉีดวัคซีนแล้วดูซิว่าไอ้2กลุ่มนี้นี่อัตราการตายจากโรคมะเร็งมันแตกต่างกันหรือไม่นี่เป็นวิธีเดียวที่จะสามารถบอกได้ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิดหรือไม่นะครับดังนั้น งานวิจัยชิ้นนี้คุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วผมบอกตรงๆเลยนะถ้าใครเอางานวิจัยชิ้นนี้มายืนยันนะฮะ แล้วเขา อ่านแล้วนะ ถ้าอ่านแล้ว เรียบร้อยแล้วนะแล้วออกมาบอกแบบนี้ออกมาสรุปว่าวัคซีนมีความเกี่ยวข้องมี2ประการประการแรกอ่านงานวิจัยไม่เป็น นะครับ ประการที่2มีอคติเข้าข้างตัวเองจะเป็นประเด็นไหนนั้นท่านต้องลองไปคิดเอาเองนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอย่าให้คนที่เขาอ่านงานวิจัยมั่วๆมาหลอกคุณได้แล้วกันนะครับเราต้องอ่านให้เป็นไม่ฉะนั้นเราจะโดนคนเหล่านี้ปั่นหัวได้ง่ายๆนะครับสวัสดีครับ